แพตตี้ ใช่ไหมฉันเจอเลยไปอะไรอะกุ๊กกุ๊ก เฮ้ยนี่ไงมือและเท้าเป็นรู
อืมอย่าฝรั่งเสร็จฉันแน่ ลืมตาได้ นี่มันตัวอะไรอ่ะ นี่คือแมลงมีพิษ ถ้าโดนส่วนไหนจะเป็นรูส่วนนั้น
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ย อืม ว้ายแหกโอ้โหสงสัยท่าเราแรงไปหน่อย ไม่เป็นไรยังเหลืออีกอันนึง อืมโอ้ยมันมันจับยากจับเย็นขนาดนี้เนี่ย
ซื้อขนมหน้าปากซอยดีกว่า นั่นอะไรอ่ะเยแพตตี้นี่ เฮ้ยทำท่าอะไรอ่ะเหมือนลิงเลยอ่ะ เฮ้ยน่าเกลียดอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปแซวสักหน่อยแล้วล่ะเฮ้ยตลกเฮ้ย แพตตี้เธอทำอะไรของเธอเนี่ยท่าอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดเฮ้ยถึงว่าไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที
ตบปากอย่างนี้นี่ยายฝรั่งอย่ามาว่าท่าฉันนะฉันโชว์ท่าอย่างเงี้ยมันโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยท่าเนี้ยฉันจับแมลงได้เป็นสิบสิบตัวแล้วนี่ยะ
ใช่เหรอ
โอ๊ยก็ยังดีกว่าใครบางคนนะนะที่ต้องนั่งโดนไปจับปลาหนองนั้นเท้าก็เปียกก็เปื้อนเนี่ยฉันอยู่หน้าบ้านแกวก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 เนี่ยอุ้ยได้แล้วไปสิบกว่าตัว
รำคาญอะไปดีกว่า
แค่นี้ลำคาญนี่ฉันก็ไม่อยากคุยกับเธอเหมือนกัน
โอ้ยแพนด้าฉี่ใส่ที่นอนทำไมเนี่ยโอ้โหเหม็นเวอร์เหม็นเวอร์ต้องมาซักตากอีก
โอ้ยกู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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เนี่ยช่วงเนี้ยฉันไปได้ยินข่าวมาเขาบอกว่าแถวหมู่บ้านสันทรายอ่ะมีกวางออกเยอะเลยมีคนจับได้เป็นสิบสิบตัวแน่
เออหมู่บ้านสันทรายเหรอกว่างเหรอเออเดี๋ยวหมู่บ้านสันทรายอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้าวก็ที่เราอยู่ตรงนี้ไง
อ้าวเหรออุ้ยกวางเหรอ
ใช่
จับได้เยอะเลยเหรอ
ใช่เนี่ยแล้วฉันว่าจะชวนเธอไปจับนี่อาวุธฉันเตรียมมาให้
เออโอเค เดี๋ยวนะแต่ฉันว่าไม้มันทรงแปลกๆนะมันสั้นๆกูดุดอย่างนี้ล่ะหักอ่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ก่อนเอามาให้เธอท่าฉันแรงไปหน่อย มันก็เลยหักคามือเลยอ่ะ
โอ้ยเธอนี่นะชอบทำลายข้าวของจริงๆเลยแพตตี้อ๋อโอเคงั้นเราก็ไปเข้าป่าเหรอถึงจะหาได้อะเราต้องหาที่ไหน
โอ้ยเนี่ยป่าใกล้ๆบ้านเธอนี่ก็มีไง
โอโอเคงั้นจะได้ไม่ไปไกลโอเคอ่ะไปลุย
ไปไป let's go
แพตตี้ใช่ไหมฉันเจอเลยไปอะไรอะกุ๊กกุ๊ก เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่มัน แมลงพิษดิที่ครั้งที่แล้วอะที่ปีนปีนอะเคยจับอะแล้วทำให้ไกายเป็นมือและเท้าเป็นรู
พิษมันร้ายแรงมากเลยนี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่อุ้ยวันนั้นนะปิงปิงรักษาตั้งนานเนี่ยอุ้ยกว่าหมอเขาจะขูดแผลออกนะกว่าจะเอาหนอนออกอะที่มันชอนชัยเข้าผิวหนังอะเฮ้ยเป็นแมลงที่ใครจับอะจะต้องมือเป็นรู
อุ้ย อุ้ยแล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงอะ
เออนั่นน่ะดิมาอยู่ได้ยังไงอะเฮ้ยฉันว่า เราอะจะต้องทำลายแล้วแหละเพราะว่าถ้าเด็กๆคนไหนอะมาจับไปอะอันตรายแน่
อ๋อนั่นสิกุ๊กกุ๊กงั้นเราจับไปทำลายก่อนดีไหม
เออเออไป
เฮ้ยเดี๋ยวกุ๊กกุ๊ก
เออ เอา
มันมีพิษเธอจะเอามือเปล่าไปจับได้ยังไง
เอาเอาแล้วเราจะอะไรอ๋อ
นี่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 
เอานะเอานะเอานะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อุ้ยมานะมานะมานะเอาไปเก็บที่ปลอดภัย อืมได้แล้วเฮ้ยงั้นเอากลับไปที่บ้านดีกว่า
โอ้ใช่เฮ้ยเผาดีไหมกุ๊กกุ๊ก
แพตตี้แล้วเราจะทำลายมันยังไงดีล่ะไอ สัตว์ตัวเนี้ย
เผาไปเลยไหม
โอ้ยมันรุนแรงไปเธอสัตว์ก็มีชีวิตจิตใจนะถ้าเผาอ่ะเขาจะค่อยๆตายอืม
จะทำยังไงอะกุ๊กกุ๊ก
แต่เอาจริงๆนะเขาอ่ะก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจอ่ะฉันว่าถ้าเราไปทำลายแบบนี้อ่ะมันก็น่าสงสารนะเดี๋ยวฉันถามเขาก่อนนะว่าทำไมเขาถึงต้องทำร้ายคนให้ตัวเป็นรูขนาดนั้น ทำไมเธอต้องทำร้ายคนที่เป็นตัวเป็นรูหรอ ไม่ตอบจ้ะ
โอ้ยเขาจะตอบเธอไหมล่ะ
โอ้ยจำเลยไม่ให้การในชั้นศาลโอ้ยแล้วทำยังไงดีอะโอ้ย
อุ๊ย
โอ้ย
อืมฉัน
ฉีดยาดีไหม
ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วแหละ
ฮะ
แต่ว่า เฮ้ยกุ๊กกุ๊ก
ฮะ
ฉันได้กลิ่นไหม้อะไรในบ้านเธออะอ๋อตอนฉันมาเธอกำลังรีดผ้านี่แล้วเธอเสียบปลั๊กทิ้งไว้อะอุ้ยตอนนี้ไหม้แล้วหรือเปล่า
เออ จะไปฉันฉันฉันไม่ได้รีดผ้าฉันตากผ้านะ
อุ้ย อุ้ยกลิ่นแรงนะเนี่ยกุ๊กกุ๊กฉันว่าใช่เลยที่เธอขี้ลืมเธอรีดผ้าด้วยฉันจำได้ตอนฉันมา
ฮะ เหรอ อ๋อเหรอเออเอออาจจะใช่มั้ง
อุ้ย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 เดี๋ยวไฟลามแล้วกุ๊กกุ๊กเดี๋ยวไฟลามแล้วโอ้ยอุ้ยไปเลย
อ๋อโอ้ยไฟอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตารีดหรือเปล่าเนี่ย
เร็วเร็วเร็วกุ๊กกุ๊กอืม เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง
โอ๊ยเดี๋ยวนี้ข้าวของแพงจังเลย เมื่อไหร่จะได้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นเนี่ยฉันจะไปซื้อผู้ชายกิน
อ้าวยายฝรั่งทำไมเดินทำหน้าเป็นสล็อตอย่างนั้นน่ะ
จะว่าใครเป็นสล็อต
อืม
ที่เธอหน้าเหมือนลิงฉันยังไม่พูดเลย
โอ๊ยใคร ปากเสียแล้วเธอเนี่ยอืมแหม
โอ๊ย อืม
อุ้ยได้ยินอะไรเงินหนึ่งหมื่นดิจิตอลดิจิตอลอะไรกันเมื่อกี้เธออยากได้เงินเหรอ
อืมก็ใช่นะสิข้าวของเดี๋ยวนี้มันแพง
อุ้ยถ้าอย่างนั้นนะเธอสนใจมาเป็นผู้ช่วยใช่ไหมอะ
ผู้ช่วยอะไรอ่ะ
ผู้ช่วยมายากลเดี๋ยวนี้ฉันกำลังฝึกมายากลอยู่
ฮะ แล้วฉันจะตายไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ตายหรอกฉันกำลังอยากได้แบบผู้ช่วยที่หน้าเหมือนสล็อตพอดีเลย
อุ้ย
อย่างเงี้ย
ฉันหน้ามันลิงฉันไม่พูดเลย
จะช่วยไม่ช่วย
เออช่วยก็ได้
งั้นเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคฉันรออยู่ตรงนี้นะ
ได้ อ่า อย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยนี่เชือกเอาไปมัดใหญ่สล็อตนั่น
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้ยมาแล้วจ้านี่อุปกรณ์ที่ฉันเตรียมมา
ต้องใช้เชือกด้วยเหรอ
โอ้ยมันเป็นแบบมายากลแบบ adventure อ่ะ
อุ๊ย
มามาเอาของมาของมาเออเอาไปที่ฉันก่อนวางนี่นะ
เออ เออเออเออ
อืมอ่ะติดเสาเลยจ้ะ
อุ๊ยติดเสาเลยเหรอ
ใช่
อุ๊ยต้องมัดกันด้วยเหรอแพตตี้
โอ้ยใช่สิ เนี่ยเดี๋ยวฉันเธอจะทำมายากลแบบหลุดออกจากเชือกอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยดูหรอ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
อ่า มาเสร็จแล้วทีนี้ก็หลับตา อ่าเดี๋ยวรอฉันบอกนะแล้วเธอค่อยลืมตาอ่ะโอเค
โอเคโอเค
ฉันไปเอาอุปกรณ์เพิ่มแป๊บหนึ่ง อืมเดี๋ยวฝรั่งเสร็จฉันแน่ มาแล้วจ้ายายฝรั่งขออนุญาตเนาะ ลืมตาได้
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
นี่คือแมลงมีพิษถ้าโดนส่วนไหนจะเป็นรูส่วนนั้น Sorry นะจ๊ะไปจ้า
ยายหน้าลิง ช่วยด้วยค่ะ